อย่าให้มีครั้งที่ ห้า เห็นแล้วล้มจะว่ายังไง และนี่คือ อาร์ เก้าสิบสาม เป็น sniper เซตโหลด one shot เน้นระยะกลางไกลจะเป็นยังไงใน Delta Force มาดู ฝากสปอนเซอร์ร้านเติมโค้ดเจมด้วยนะครับ
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
Target eliminated! Target down!
Enemy key objective is under our control. Continue the attack. Stay calm and be decisive.
Hostile! Over there!
หวังว่าพี่จะไม่แค้นเอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ